Bow to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ รีวิวแล้วกันว่าทำไมผมถึงออกหลีด125 ตัวนี้นะครับผมก็โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรที่ผม รู้สึกว่าชอบแล้วก็ออกมันมาใช้งานนะครับผม คือ กล่อง U-Box นะครับผม ไอ้ U-Box ของมันเนี่ยมันใหญ่ นะครับ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมก็สามารถใส่หมวกกันน็อกได้นะครับ เห็นเขาว่าใส่กันได้2ใบนะครับผมแต่ก็น่าจะเป็นแบบ ไม่เต็มใบนะครับผมเพราะว่าผมลองใช้หมวกกันน็อกนะครับ เต็มใบใส่ดูแล้วนะครับ มันติดนิดนึงนะครับผม แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับรูปทรงมันคือเพียวสะดวก ทำไมผมถึงไม่ไปตัวใหญ่นะครับผมก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับผมก็ค่า service นะครับหลายๆอย่างนะครับ มัน ไม่แพงมากนะครับผม ไม่เหมือนตัวพวก300ขึ้นไปนะครับ big scooter เนี่ยทีแรกผมก็ว่าสนใจนะครับ มีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Forza แล้วก็ตัว 368K นะครับผมของ Zontes นะแต่ก็ไม่ได้ออกมานะครับผม ก็มีนะครับที่ชอบก็คือนะครับ มันมีตัวไอ้ ล็อกเบรกมือนะครับผมแล้วก็ เนี่ยตัวเนี้ย มีที่ ชาร์จ มันมีที่ชาร์จType C นะครับ ตัวนี้ นะครับผมก็จะเป็น C to C นะครับผมต้องใช้สาย C to C ใช้นะครับผม แบบนี้นะครับ ก็โอเคเลยนะครับผม ช่องก็ ลึกอยู่นะครับผมก็ใส่ได้ มือถือนะครับก็ได้พอดีนะครับผม ผมเลือกเป็นสีแดงนะครับผมเพราะว่าสีแดงเนี่ยเห็นเขาว่ามันจะไม่มีตัว standard ที่เป็นสีแดงแล้วนะครับผมก็จะเป็นสี ดำนะครับผม ดำรู้สึกจะเป็นดำด้านๆนิดหนึ่งนะครับผมเป็นตัวหนังสือนูนแบบนี้นะครับผม ก็ ชอบสีแดงด้วยนะครับผมก็ รถกระบะ สภาพ นะครับสีแดงเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ที่ผมเอา มาวางไว้ก็คือ กันแมวนะครับนี่ กันแมวตัวนี้นะฮะแมวโผงเป้า มันชอบขึ้นมาข่วนนะครับผม โอเคครับก็ ไม่มีอะไรนะครับที่ผม ออกมาเพราะว่าชอบใน ที่มันมีอยู่บอก อย่างเดียวเลยนะครับผม ที่เหลือไม่มีอะไรมากมายนะครับผม เสียอยู่อย่างเดียวนะครับมันเป็นล้อ10นิ้วล้อหลังนะล้อหน้า12นะครับผม แล้วก็ น้ำหนักรถนะครับมันจะอยู่ช่วงนี้เลย หน้าไวมากนะครับลีดนี่ นะครับผม ขับวันแรกก็รู้สึกเวอร์ๆนะครับไอช่วงหน้านะมันไวไวไวมากนะครับผม ก็ต้องทิ้งตัวมาเวลาเลี้ยวแล้วทิ้งตัวมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ ไม่หักเลี้ยวเยอะนะ มันจะพับเอานะครับผม ก็ อัตราเร่งนะครับใครๆก็รู้อยู่นะครับผมก็ไม่พูดถึงเรื่อง สเปคเครื่องยนต์แล้วกันนะครับมีหลายช่องที่เขารีวิวอยู่แล้วนะครับ ก็คร่าวๆนะครับที่ผมเลือกใช้ลีดนะครับหนึ่งเลยก็คือ ประหยัดน้ำมันนะครับก็ได้อยู่50ถึง55นะถ้าเรา ขับไม่เร็วมากนะครับมันก็ ประหยัดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมใช้น้ำมัน95นะมันมี91 95 E20 นะ ที่เห็นเขา ติดมากับ สเปครถนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือกุญแจ smart key นะครับมันมีกันขโมยมาเรียบร้อยนะทุกวันนี้ตัวธรรมดาก็มีนะครับผม ก็คือเราเปิดสัญญาณกันขโมยได้นะครับก็โอเคนะครับผมทุกวันนี้มันก็ต้อง มีนะครับติดรถมานะครับแต่เสียอยู่อย่างเดียวนะฮะ ไอ้ที่แขวนถุงแกงเนี่ย มันก้องแก๊งเกิน เนี่ย แต่ก็แขวนได้ไหมแขวนได้นะครับผม นี่ ก็ ตรงนี้อีก ตรงนี้มันอ้ามากกว่านะครับอ้ามากกว่าฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้มันอ้า แต่ตรงนี้หุบ กองแกงนิดนึงนะครับผมแต่ก็ ไม่เป็นปัญหานะซื้อมาใช้งานนะครับผม ก็เดี๋ยวนี่วิ่งไปประมาณ30โลแล้ว ถ้าวิ่งถึง 1,000 โลเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีแล้วกันนะครับว่า มีข้อเสียยังไงตัวนี้เป็นลีด2025 นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลย คันนี้ นะครับผม อ๋อแต่เห็นเขาเอาไปใส่ล้อ12กันไม่รู้ว่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับสำหรับ ใครที่ใส่ล้อ12มานะครับ ใส่แล้วนะครับเป็นยังไงนะครับเป็นล้อ CNC นะที่เขาว่ากันผมกลัวอย่างเดียวนะครับล้อ CNC เนี่ยกลัวมันแตกนะครับผม ครับถ้าขี่ใช้งานก็คงต้องใช้แค่ตัวล้อ10นิ้วไปเลยนะครับผม แต่ว่ามันดูเล็กไปนิดนึงนะครับผมว่ามันเวลามันข้ามไอ้ หลุมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกฉลับนิดนึงนะครับผมเวลา ทางต่างระดับนิดนึงอ่ะมันทางมันเป็นลูกคลื่นนิดนึงอ่ะเวลาเหยียบไปนะมันรู้สึก มันร่อนๆหน่อยหนึ่งช่วงท้ายนะครับเหมือน มันไม่ค่อยข้าม หลุมไม่ค่อยข้ามร่องเท่าไหร่นะครับ แต่ยางรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนลายมาไหม สำหรับตัว เก่าผมไม่แน่ใจนะว่าลายดอกแบบนี้หรือเปล่านะ ใครที่พอรู้ว่าลีดตัวเก่าใช้ ยางแบบไหนนะครับแนะนำมาทีนะครับผมแต่รู้สึกว่ากดไปรู้สึกว่ามันก็นิ่มดีนะครับผม นิ่มเกาะถนนดีนะครับถือว่าใช้ได้เลย ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม มารีวิวประมาณนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือว่าออกมาเพื่อใช้งาน U-Box ตัว U-Box แค่นั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวจะซื้อตัว นะครับบาร์จับแล้วก็จะใส่มือถือเดี๋ยวมารีวิวอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้อาจจะมีชิวสั้นเล็กๆนะครับเพื่อที่จะเอาไว้บังมือถือนะครับเวลาใส่ มือถือแล้วก็ดู GPS ไปนะครับน่าจะเป็นชิว สีดำนะครับประมาณนี้เดี๋ยวค่อยๆแต่งไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยว แต่งอะไรไปเพิ่มเติมอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ ใช้อยู่นะครับแนะนำผมด้วยนะครับว่าอันไหนดีไม่ดีแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย